บทที่เก้า เอียลิสนั่งอยู่บนตักพ่อหลังอาหารเย็น พวกผู้ใหญ่จะมาร่วมกันที่ระเบียงกว้างเพื่อสนทนาวิสาสะกัน หากว่าวันใดฝนตกฟ้าร้องก็จะเข้ามานั่งคุยกันในห้องนั่งเล่น วันนี้ฟ้าครึ้มฝนแต่บ่าย ครึ้มครึ้มเศร้าเศร้าอย่างไรพิกลในความรู้สึกของเอียลิส คงเพราะพ่อกับแม่กำลังปรึกษาหารือกันเรื่องโยกย้ายครอบครัวกลับไปยุโรปนั่นเอง เหตุผลสำคัญก็คือหล่อนโตพอจะเข้าโรงเรียนในระดับประถมแล้ว ส่วนเรื่องรองก็คือความใฝ่ฝันของพ่อที่จะกลับไปฝึกฝนการปีนเขาที่ทิ้งมาเสียนาน พ่อโตมากับภูเขากับการผจญภัยในวัยรุ่นด้วยการปีนเขาสูง การเป็นนักกีฬาฤดูหนาวและรางวัลที่ได้รับในการแข่งขันกีฬาต่างๆเหล่านั้นเหมือนแรงหนุนเนื่องให้พ่อใฝ่ฝันสูงยิ่งขึ้นไปอีก แม้แต่เลขานุการโทสถานทูตอเมริกันที่เป็นญาติกันก็ยังรู้ถึงความใฝ่ฝันของพ่อ ส่วนแม่น่ะหรือไม่เคยเลยที่จะขัดอกขัดใจพ่อในเรื่องนี้สักครั้งเดียว เอียลิสรู้ดีว่าแม่เข้าใจและรู้ซึ้งถึงความใฝ่ฝันของพ่อในเรื่องนี้ดีทีเดียว แฮมิลเลอร์เขาจดหมายถึงผม หล่อนได้ยินพ่อคุยให้ทุกคนฟัง ถ้าเราย้ายกลับไปทางโน้นเมื่อไหร่แล้วก็ ผมกับมิลเลอร์จะลองไต่หน้าผาด้านทิศเหนือของไอเกอร์ที่ยังไม่มีใครทำได้สำเร็จมาก่อน พี่ได้ยินว่ารัฐบาลสวิสกำลังออกกฎห้ามไม่ให้ไต่หน้าผาด้านนั้นไม่ใช่หรือจ๊ะ แอนนาถามน้องเขยพลางสบตาน้องสาว เกรซเพียงยิ้ม ความใฝ่ฝันของสามีเป็นเรื่องที่เธอกับเขาตกลงกันก่อนแต่งงานแล้ว การอพยพครอบครัวมาอยู่ที่นี่ก็เนื่องมาจากความฝันของฮันสึนั่นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ตอนนี้ยังไม่มีกฎห้ามหรอกครับ ฮันสึยังกอดลูกสาวคนเล็กไว้บนตัก ผมใช้เวลาในโรงเรียนแพทย์ถึงสิบกว่าปีกว่าจะเป็นแพทย์ที่สมบูรณ์ เรื่องของเรื่องก็เพื่อจะตามใจคุณพ่อ ท่านต้องการให้ผมเป็นแพทย์ แต่ใจจริงๆผมอยากเป็นนักสำรวจ นักไต่เขา สำรวจดินแดนเทือกเขาที่ยังไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อนนะครับพี่ อย่างที่มาที่อินเดียคราวนี้ ผมก็หวังว่าจะมีโอกาสไปสำรวจทางขึ้นยอดเขาหิมาลัยเหมือนกัน เอียริสได้ยินพ่อถอนใจใหญ่ก่อนจะพึมพำต่อไปว่า จนป่านนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย เรื่องนั้นต้องใช้เวลาและกำลังเงินสนับสนุนข้อสำคัญผมว่าการทำการทำงานประสานกันระหว่างชาติจะมีทางสำเร็จมากกว่า หมออูมาให้ความคิด เรื่องการสำรวจระดับประเทศที่คุณหมอว่า ผมว่าคงอีกสักแปดเก้าปีละมั้งครับถึงจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ มาชีแมนออกความเห็นเขารู้ใจญาติห่างๆคนนี้ดีพอข้อสำคัญถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในคณะสำรวจคุณต้องมีผลงานดีเด่นในเรื่องนี้ซะก่อนเพื่อให้คณะกรรมการระหว่างชาติพิจารณา บ๊อบพูดถูกหมอโอมาเห็นด้วย การเป็นแพทย์ของฮันสึไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเจ้าตัวเลยน้องเขยของภรรยาเขาคนนี้เติบโตมากับเทือกเขาสูงตลอดชีวิตในวัยรุ่นความทะเยอทะยานของฮันสึไม่ได้อยู่ที่การเป็นแพทย์ผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ความใฝ่ฝันของเขาเกี่ยวกับการเป็นนักผจญภัยยังคงเบ่งบานงอกงามอยู่ในใจอย่างไม่เคยเสื่อมคลายอย่างที่ทุกคน ที่ในครอบครัวต่างก็รู้ดี เกรซนั่งฟังเงียบๆนิ่งฟังอย่างเข้าอกเข้าใจในความฝันของสามีดีทีเดียวแหละก่อนแต่งงานฮันสึเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กและวัยรุ่นของเขาความทะเยอทะยานที่จะวัดความสามารถของตัวเองกับการผจญภัยต่างๆที่ท้าทายกับความเป็นความตาย ความฝันอันสูงสุดของเขาไม่ต่างจากของใครอื่นที่มุ่งมั่นในเรื่องนี้เลยความฝันของนักไต่เขาที่จะพิชิตยอดเขาสูงของเทือกเขาหิมาลัย ทุกยอดเขาของเทือกเขาแอลป์มีผู้พิชิตจนหมดสิ้นแล้วยังเหลือก็เพียงหน้าผาสูงไอเกอร์ที่เป็นหน้าผาหินเรียบสูงชันถึง หกพันเจ็ดร้อย ฟิต ในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งฮันสึและเพื่อนๆตั้งความหวังไว้ว่า จะพิชิตความสูงให้ได้ในวันข้างหน้า ผมกับเพื่อนตั้งเข็มกันไว้แล้วล่ะครับเรื่องนั้นฮันสุพูดพลางปล่อยลูกสาวคนเล็กให้เป็นอิสระ เอียริสไม่ได้ไปไกลจากพ่อ หล่อนจัดแจงดึงเก้าอี้ตัวเล็กๆเข้ามาใกล้ๆ เก้าอี้หวายตัวที่พ่อนั่งอยู่ ถึงจะยังไม่เคยรู้เรื่องความสวยงามและมนต์ขลังของภูเขา หล่อนก็เคยได้ยินพ่อคุยให้ฟังถึงความงาม ความสงบ และความรู้สึก และความรู้สึกอันล้ำลึกในใจพ่อ ขณะขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาสูง แล้วมองลงมายังแผ่นดินเบื้องล่าง พ่อพูดถึงอากาศอันเย็นสบาย แสนบริสุทธิ์ สะอาด ดอกไม้บางชนิดที่ขึ้นในที่สูงบางระดับ สัตว์ธรรมชาติ และความสวยงามสะอาดที่ไม่ได้แปดเปื้อนด้วยสิ่งปรุงแต่งจากฝีมือมนุษย์ เอียริสค่อยๆช้อนตัวทามู แมวตัวโปรดขึ้นไว้บนตัก หูก็ฟังบทสนทนาของพ่อต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราพิชิตหน้าผาด้านทิศเหนือของไอเกอร์ได้สำเร็จ ก็จะเป็นคะแนนที่ช่วยลุ้นให้ได้รับการพิจารณาเข้าเป็นหนึ่งในคณะสำรวจเส้นทางยอดเขาหิมาลัย เสียงพ่อจะตื่นเต้นทุกครั้งทุกทีเมื่อพูดถึงงานบุกเบิกในอนาคต ความฝันที่ใครๆไม่ได้นึกสนึกไปด้วยเลย ทั้งคุณลุงหมอ ป้าแอนนา และแม่เคยพูดกันเสมอๆว่า การผจญภัยที่พ่อสนใจอย่างยิ่งยวดนั้น ฆ่าชีวิตนักไต่เขาไปแล้วเป็นจำนวนไม่น้อย หากเอียริส รู้ดีว่าความหวาดกลัวเหล่านั้นมิได้อยู่ในใจและความรู้สึกของพ่อเลยแม้แต่น้อย ตกลงเป็นอันว่าเธอสองคนจะอพยพกลับไปเยอรมัน เสียงป้าแอนนาถามเพื่อให้แน่ใจอีกครั้ง เอียริสหันมาทางพ่อ หล่อนอยากจะให้พ่อเปลี่ยนใจไม่ไปไหนทั้งนั้น หล่อนเกิดที่นี่ โตที่นี่ คุ้นกับดินฟ้าอากาศ อาหาร และผู้คน อีกทั้งภาษาของที่นี่ จนไม่อยากโยกย้ายไปไหนทั้งสิ้น แม้ว่าแม่จะพยายามพูดถึงความสวยงามของฤดูกาลที่ธรรมชาติต้นหมากรากไม้ในเมืองหนาว เปลี่ยนแปลงในฤดูในรอบปีให้ฟังบ้างแล้วก็ตาม ครับ ฮันสึพยักหน้ารับ ผมพูดกับมิลเลอร์ พูดกันแล้วว่าเราจะกลับไปบ้านที่เยอรมัน ถ้าเป็นไปได้ ก็จะพยายามพิชิตหน้าผาทางด้านทิศเหนือของไอเกอร์ แล้วสมัครเข้าเป็นหนึ่งในคณะผู้สำรวจเส้นทางขึ้นยอดเขาหิมาลัยของฝ่ายเยอรมันให้ได้ อีกหลายปีละมัง อูมาถามน้องเขยของภรรยา ครับ อีกหลายปีทีเดียวแหละ แต่ผมรู้มาว่ามีคนพยายามจะปีนภูเขาที่สูงตั้ง สองหมื่นห้าพัน ฟุตลูกนั้นหลายคณะมาแล้ว ฮันสึตอบ ตายกันสักก็มาก มาชีแมนจิบน้ำชาไปพลางคุยไปพลาง เพราะอย่างนั้นแหละครับ ถึงได้มีโครงการสำรวจเส้นทางใหม่ที่จะขึ้นถึงยอดเขาให้ได้ โครงการนี้จะเป็นการร่วมงานระดับประเทศที่ท้าทายมากที่สุดทีเดียว เอียริสได้ยินพ่อพูดอย่างภาคภูมิใจ แต่ก็อาจใช้เวลาหน่อย ผมว่าคงเป็นปีๆเชียวแหละ มาชีแมนมั่นใจ ผมเองก็ฝันอยากจะไปเมืองจีน คุณคงได้ไปเข้าสักวันหรอก อูมาพูดยิ้มยิ้ม นี่ก็ใกล้เข้าไปเต็มทีแล้วไม่ใช่หรือ อินเดียกับจีนก็แค่นี้เอง ครับ มาชีแมนหัวเราะ จากอินเดียผมคงจะถูกส่งไปยุโรปซะก่อน ถึงจะได้ไปเมืองจีนก็เป็นได้ ไฮนาริชล่ะ แอนนาถามน้องเขยถึงหลานชายคนโต ผมจะให้แกอยู่ที่แฮโร่ แล้วเลยเข้ามหาวิทยาลัยที่นั่นเลย อย่างที่เกรซต้องการ คนหนึ่งเรียนที่อังกฤษ อีกคนเรียนที่เยอรมัน เอียริสคงจะชอบอยู่กับธรรมชาติเหมือนผม คำพูดของพ่อในประโยคสุดท้าย ถูกอกถูกใจเอียริสเสียเหลือเกินแล้ว ทุกๆฤดูร้อน พ่อและแม่ รวมทั้งลุงและป้า จะพากันไปค้างอ้างแรมที่มัสสุรี ที่ตากอากาศบนเขาเหนือเมืองเดราดัน ที่ซึ่งคนพื้นเมืองผู้มีฐานะดีและครอบครัวชาวอังกฤษจะพากันไปค้างแรมแทบทุกฤดูร้อน ที่นั่นพ่อกับหล่อนจะพากันไปเดินเล่นเก็บดอกไม้ป่าและลัดเลาะไปตามเนินเขาสูงต่ำเพื่อจะมองลงมายังพื้นดินและหุบเขาเบื้องล่างที่ต่ำลงไป เอียริสมีภาพเขียนของภูเขาและดอกไม้จากป่ามัสสุรีอยู่ในกล่อง คงจะอีกนานละกว่าหล่อนและครอบครัวจะกลับมาอินเดียอีกครั้ง ง่วงเหรอลูก เสียงแม่ถามอยู่ใกล้ๆนี่เอง กลิ่นดอกไม้ป่าและไอละอองหมอกยามเช้าบนภูเขาสูง เหมือนจะกลายผ่านจมูกไปเดี๋ยวนี้เอง ทามูแมวตัวโปรด กระโดดลงจากตักไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ เอียริสผงกศีรษะ กระพริบตาปริบๆเสียงพ่อและลุงยังคงคุยกันอยู่ หล่อนคงจะเผลอง่วงงุบไป ง่วงหลับไปงีบหนึ่งแล้ว เลยก็เลยฝันไกล ไกลไปถึงเมืองบนภูเขาเหนือเมืองเล็กๆที่ชื่อมัตสุรีเห็นภาพของตัวเองกับพ่อจูงมือกันแหวกกอหญ้าและดอกไม้ป่า สีเขียวของแมกไม้และฟ้าใสพร่างตาพ่อจะไปไต่เขาหิมาลัยจริงๆหรือคะแม่คะเอียริสเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนผ้าฝ้ายเนื้อนิ่มเบาเนื้อเบาตัวเรียบร้อยแล้ว พัดลมบนเพดานหมุนช้าๆอยู่กลางเพดานห้อง แม่กำลังเลื่อนประตูมุ้งลวดขาวสะอาดเข้าหากันและมีมี่หรือสมิตาคนเลี้ยงหล่อนกำลังแขวนเสื้อกระโปรงที่ถอดไว้บนราวไม้ปลายเตียงนั่นเอง คงอีกนานหรอกลูก พ่อจะต้องไต่หน้าผาด้านเหนือของไอเกอร์ให้ได้เสียก่อนหรือเปล่าคะแม่ เอียริสตาสว่างเสียแล้ว เป็นห่วงพ่อละสิเสียงแม่คล้ายจะหัวเราะ ก็พ่อเคยเล่านี่คะแม่คะ เล่าว่ายังไงล่ะจ๊ะ เรื่องใครต่อใครไปตายกันหลายคน แม่เงียบไปถนัดใจ เอียริสแน่ใจเหลือเกินว่าหล่อนได้ยินเสียงแม่ถอนใจเบาๆ แม่ก็คงห่วงพ่อเหมือนกันนั่นแหละน่า พ่อเกิดโตมากับภูเขานะลูก เกรซบอกลูกสาวด้วยเสียงเบาเต็มที ถ้าที่มันอันตรายเกินไป พ่อก็คงจะไม่เสี่ยงหรอกลูก บอกลูกแล้วเธอเองก็ไม่แน่ใจในคำพูดของตัวเองนักหรอก